เอาละครับผมนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ ทีมดีแบบสองนะ วันนี้เราก็จะมาประทัดพัฒนาเมืองนะอุ้ย ข้าวโตเต็มที่แล้ว อย่างนี้ต้อง ก่อนอื่นนะ มานี่นะ เฮ้ย อู้ เนี่ยมันชอบแย่งนะท่านผู้ชม เดี๋ยวดูมันจะแย่ง มาช่วยนะ ก็ข้าวต้องการข้าวด้วย ข้าวจำเป็นนะ โอเค เดี๋ยวเราต้องไป ปลูกผักบ้างดีกว่าเนาะ ไปปลูกผักครับ เราจะไปปลูกผักกันแล้วนะครับ เฮ้ยแครอทเฮ้ยแครอทโตแล้วเหรอ นี่คือฟาร์มแครอท ไม่มีใครเก็บเกี่ยวเลยเหรอ ต้องมีคนเก็บเกี่ยว ช่วงนี้ไม่คนไม่ เฮ้ยช่วงนี้ไม่ค่อยเก็บเกี่ยว ช่วงนี้ เอ็ม ซี ช่วงช่วงนี้ เอ็ม ซี ขี้เกียจแล้ว เกือบทุบเกือบดิน เกือบทุบดินแล้วไง เฮ้ยเยอะมากเลย นี่เอาแครอทมาผสมกัน อุ้ยมืดแล้วนะคุณผู้ชมนะ ดูนะ ต้องไปออกล่าบริเวณดีกว่า ออกล่าบริเวณ ไก่ เฮ้ย เฮ้ย หมู หมู ผสมพันธุ์กัน โอเค มีลูกครับ ปะ ออกไป กินเคิร์น นับ อี สู้กันก่อนอื่นนะสู้กับสเกลตันครับ หนีก่อนครับ ช่วงตอนกลางคืนนะมี monster ออกมามากมาย วิ่งหนีก่อนนะ วิ่งหนีเข้าบ้านไปนอนกันนะ ว่าเดี๋ยว monster มันจะเกิดเร็วนะ นี่คือหมู่บ้าน ซอมบี้ไม่สามารถเข้ามาได้ครับเพราะว่าเราปักแฝงหมดแล้ว แต่เว้นแต่ทางเนี่ย เออ เอ บี ซี หายไปไหนหมดแล้วอ่ะ เออ โอเคยังอยู่ดีนะมีสุขนะ ยังผมผมกังวลเรื่องชาวบ้านมากเลย ตอนแรกๆว่าเอ๊ะทำไมชาทำไมไม่มีใครเก็บเก็บข้าวเนี่ย เอาลุงโล้นโอเคเออ ลุงโล้น นั่นนึกว่าลุงโล้นตายแล้ว บ้าเหรอยังไม่ตาย ผมเรียกว่าไอ้โน้ตว่ะ ลุงโน้ต ลุงโน้ตเนี่ยหักผมขอเรียกว่าลุงโน้ตแล้วกันนะ เออได้ได้ได้ ผมแบ่งแครอทก่อนแบ่งแครอท แบ่งแครอทให้เท่าเทียมกัน ของผมเยอะกว่าว่าผมเป็นคนเก็บ แต่ก่อนอื่น แบ่งของ เพื่อนก่อน แบ่งเพื่อนลุงก่อน อ่ะเอาแครอทไป เอาลุงเป็นใครอ่ะ ลุงลุงลุงมากินข้าวก่อนลุง ลุงมากินข้าวก่อน โอเค แจกข้าวแจกอาหารอย่าลืมเอาไปแจกกันด้วย หมู เอาวัวหายไปไหนสองตัว เอานี่ฟาร์มหมู ก็คงเป็นฟาร์มหมูหมดแล้วนะ อุ้ยโอเค ออกไปทางอื่นแล้วนะ ออกทางอื่นไม่ได้ โอเคนะเราจะไปปลูกแครอทกันนะ เดี๋ยววันนี้เราก็ ไปทำการปลูก ปลูกบงปลูกข้าว ปลูกข้าวปลูกบงครับ ก็ เราจะได้ต้นสมบูรณ์เปล่านะ เรามีแครอทเยอะนะ ข้าว เมล็ดข้าว โอเคครับ เฮ้ยทางทางนู้นก็โตแล้วนะครับ ทางนู้นก็โตแล้ว ก็ต้องเก็บ อ๋อทำไมมันตอบทีละหนึ่งอันนะ ก็ไม่ได้อยู่ในตัวนะ เออ นี่สองอันละ ปึ๊บ อุ้ย เออ มีข้าว มีซีดเพิ่มนะ เฮ้ย เจอข้าว เออ วัว วัว เจอวัวพอดีครับ โห วัว วัววิ่งเร็วมากเลย ตามไหมทันเดอร์ อันนี้ฟาร์มมีไก่แล้วก็ต้องมีวัวบ้าง วันที่เธอนั้นจะก้าวไป วันที่เธอนั้น จะก้าวไป โอเคแค่นั้นแหละ ครับท่านผู้ชมครับ ก็เราก็มีข้าวเยอะแล้วนะครับ อาหารทรัพยากรแล้วก็เพียงพอนะ โอ้ เออ เมืองนี้รุ่งเรืองอะ ยังไงนะ เป็นเมืองที่ เมืองนะ พูดผิด ไม่ใช่เมืองครับ เป็นเมืองที่รุ่งเรืองแล้วนะครับ เป็นเมืองที่ค่อนข้างจะน่าอาศัยมากนะครับ เออ เอาฟาร์มเข้าบ้างดีกว่านะ ผมเอาแครอทไปนะ กินแครอท หนึ่งชิ้น ผมจะได้มีฟาร์มข้าวเยอะๆนะครับ โอเคนะ ไก่ seed ก็เก็บ seed กัน โอเคมันได้เสียงซอมบี้นะ เราจะไปขุดถ่านกันนะครับ เราจะมี เราจะไปขุดถ่านแล้วมี pickaxe เหล็กแล้วนะครับ อุ้ย monster มา เจอ monster แล้วครับ เจอซอมบี้ก็ต้องมี spawn monster เอ็ม บี ซี อุ้ยมันลึกขนาดเนี้ย อยากกระจายกลางโลกอะเกือบตกไงควายเอ้ย ตายแล้ว ตกตายแล้วมันอะ โอ้ยซอมบี้นี่นะ น่ากลัวมากเลยนะ น่ากลัวมาก มีเลสโตน ไหนๆเราก็มีเหล็กแล้ว ทำ ทำพวกอันนี้กลายเป็นสะพานนะ ตรงนี้ให้กลายเป็นสะพานแครอท ก็เก็บเกี่ยวนะ โอเคครับม้าของเราก็ เดี๋ยวไม่ได้ทำการขี่นะ ช่วงนี้เราก็ อยู่ในเมืองก็น่าเบื่อเนาะ คุณผู้ชมคงเบื่อกันเนาะ เราก็จะไปปลูกข้าวกันครับ ก็ เราวันนี้เราก็จะไปหา ต้นไม้กันครับ แต่ก่อนอื่นครับที่เราไม่มีครับสิ่งที่เรายังไม่มีครับก็คือ ขวานนั่นเองนะครับ เฮ้ยในกล่องนี้มี โถ่เอ้ยมีแอปเปิ้ล ขนมปังขออนุญาตหยุดกันนะครับ เออบ้านนี้ผมก็ไม่ได้เอาเดี๋ยว เราจะทำไปหวาน เราจะตอนคืนนะครับเราก็ทำเป็น เตาเผานะ ก่อนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค้างโอเค โอเคมันค้างโอเค ยักมือนะครับ การ เอาทำเป็นอะไรได้วะ เออเอาไปทำเป็น เอาเหล็กนะครับไปทำบนขวานนะ เดี๋ยวเราจะไปขุดเหมืองกัน โอ้ย ตกตายเยอะเกินไปนะ ยังหิวอยู่ อ๋อยังไม่หิว ตกเจ็บเลยเนาะทำไมมันเจ็บ ง่ายจังวะ เจ็บในระยะกี่บล็อกก็แน่นะ ต ระหว่างรอนะ ก็เราก็ไปตัดต้นไม้รอนะ เออไประหว่างรอไปขุดหินรอนะ เหมืองอยู่นู่น ขออภัยนะ เหมือง ก็เหมืองไปหาเหมืองใหม่นะ จำได้ว่ามีเหมืองใหม่ตรงนี้ครับ เหมืองใหม่นะ ถึงแล้วนะ โอเคเฮ้ยมันมันเจ็บง่ายอยู่มะ เจอแล้วนะครับตรงนี้ครับ ตรงนี้ผมไปขุดบ่อยนะครับ ลงไปขุดบ่อยมากครับ รู้สึกหิวข้าวเนาะ โอ้ อ๋อเจอหิน ขุด แล้วก็ขุด เจอหิน อ่ะเจอดิน ยังไงกันแน่ หิน แครอท แครอท โอเค สำหรับคลิปนี้ อุ้ย สวยมากนะครับ เอา มืดแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบายนะครับ